ค่ะ ขอบคุณพี่ลัตตี้นะคะ ขอบคุณพี่รัชยาค่ะ ขอบคุณน้องแบงค์คนหล่อ ขอบคุณมากๆนะคะ นกขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณผู้ที่ชมย้อนหลังด้วยนะคะ ขอบคุณคุณปู่คนเดินป่าค่ะ ขอตัวแล้วเอาหัวใจไปด้วยนะครับ พี่พาเปีย <laughs> จากน้องแบงค์คนหล่อ ไม่หมดไม่เลิกลา <laughs> ใช่ <laughs> ไม่หมดไม่เลิกลา <laughs> ทำแต่ละทีเมนูมีแต่ น้ำลายสอไปด้วยเลยพี่รัต <laughs> เมนูอ่ะ สุดยอดมากเลยโอ้ ความสุขเราสร้างได้ด้วยตัวเองเนาะ <laughs> สุขกับการกิน ขอบคุณนะคะ ว้าว ขอบคุณ 19 ล้านดวงตาค่ะ ใครเนาะจะมาช่วยคนที่ 20 เนี่ย <laughs> ทานให้เยอะๆค่ะพี่นัตตี้ เดี๋ยวผอมหุ่นไม่สวยครับ หยอกครับ หยอกแหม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 น้องแบงค์คนหล่อ <laughs> ถ้าเราวัยกลางคนแล้วนะ ถ้าวัยกลางคนแล้วมาผอมนะ มันจะทำให้ดูโทรมค่ะ วัยกลางคนอ่ะ กินไปเหอะค่ะ <laughs> อวบอวบ <laughs> เต่งตึงดูพูดเข้าข้างตัวเองดูสิ ดูพี่พูดเข้าข้างตัวเอง มีคนบอกนะ พี่ๆเพื่อนๆบอกนะไอ้ คนที่เขาอาบน้ำร้อนมาก่อน เรากลางคนแล้วเราไม่ต้องไปอยากผอมนะ ผอมแล้วจะโทรมพะนะพะนะ <laughs> ไม่ต้องขอบคุณน้องแบงค์ครับ เปลี่ยนเป็นนมหนึ่งแก้ว ก็พอแล้วครับบุ้ย <laughs> พี่นก โอเค โอเค อ้าวนมหนึ่งแก้วนะ <laughs> กินนมมีประโยชน์ครับ <laughs> สุดยอด เมื่อกี้พี่กินข้าวต้มเจอ่ะ พี่กินข้าวต้มเมื่อกี้อ่ะ อาหารเบาๆยามเช้า พี่ลัตตี้ให้หัวใจกอดๆมาขอบคุณนะคะ ใครนะ จะได้หรือเปล่านะ เลิฟที่20เนี่ย พี่ๆคนไหนจะแวะเข้ามาให้นะ <laughs> แม่นแล้วสุขอยู่ทุกครั้งที่ได้กินใช่ อยากกินอะไรกินไปเลยค่ะ <laughs> เมนูพี่อ่ะสุดยอดอยู่แล้ว เจริญอาหาร อรุณสวัสดิ์ครับ โอ้ย ขอบคุณค่ะพี่เจ้าคุณ <laughs> นกยังไม่ลงเวทีเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ แวะเข้ามาอีกขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ นกจะลงแล้วค่ะ นกขออีกสัก3 นาทีนะคะ ให้มันเกินไปนิดนึงค่ะ นกไปตลาดกลับมาเวลามันไม่ได้นกเลยยังไม่ลงค่ะ วันนี้เล่นจอดยาวเลยค่ะ อาจ้ากินต่อไปใช่ไหมใช่กินต่อไป ถ้าเราวัยกลางคนแล้วอ่ะ มาผอมอ่ะมันจะโทรม มันจะโทรมมันจะเหี่ยว <laughs> ลุงลุงป้าป้าเขาบอกมานะ <laughs> พี่เจ้าคุณน้องแบงค์สวัสดีครับ จากน้องแบงค์นะคะ พี่เจ้าคุณ ขอบคุณนะคะ อรุณสวัสดิ์นะคะ Good morning นะคะ พี่เจ้าคุณ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับวันใหม่นะคะ ยิ้มและขำเข้าไว้ จิตแจ่มใส <laughs> ขอบคุณนะคะนก